ท่านมีความสามารถนะครับและศึกษาข้อมูลโดยตรงจากท่านดาโต๊ะดร.ลิมด้วยจากข้อมูลงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยรวบรวมข้อมูลมาอธิบายให้กับท่านเป็น Ganotherapy ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการทำงานและแนะนำคนอื่นได้ขอทุกคนครับตบมือต้อนรับท่านผู้บริหารพี อะไรภาคครับผม
นะครับ Good morning Mr. Ashi แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับและต้องการที่จะทราบต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ อะไรคือสิ่งที่เราเรียกกันว่า Ganotherapy หรือหลินจือบำบัดนะครับหลินจือบำบัดคืออะไรนะครับถ้าเราจะสรุปกันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับสรุปแบบสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจด้วยประโยคสั้นๆประโยคเดียวนะครับ Ganotherapy หรือหลินจือบำบัด คือ การ ใช้หลินจือขับสารพิษและปรับสมดุลให้กับร่างกายท่าน นี่คือข้อสรุปง่ายๆครับหลักการของ Ganotherapy ทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะสรุปออกมาเป็น2ส่วนสำคัญนี้คือการใช้เห็ดหลินจือขับสารพิษและ ปรับสมดุลให้กับร่างกายท่านนะครับอันนี้คือข้อสำคัญที่ท่าน ควรจะทราบเป็นเบื้องต้นนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตนำท่านเข้าสู่ Ganotherapy หรือหลินจือบำบัดณบัดนี้ครับ โอเคนะครับ เรามาดูกัน Ganotherapy หรือหลินจือบำบัดนะครับ ก่อนที่เราจะไป ในเรื่องของ Ganotherapy หรือหลินจือบำบัดนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาคุยกันก่อนว่าการดูแลสุขภาพนะครับการดูแลสุขภาพในปัจจุบันนั้น นะโอเค รู้สึกยังมีสภาพนะครับการดูแลสุขภาพของ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับน้องน้ำเพชรน้องน้ำเพชร
สิ่งสำคัญที่เราต้องทราบก็คือณปัจจุบันนี้นะครับมันมีแนวทางการดูแลสุขภาพอยู่2แนวทางหลักนะครับ คือการดูแลสุขภาพ ที่เราเรียกกันว่าแผนปัจจุบันนะครับและการดูแลสุขภาพที่เราเรียกกันว่าแผนทางเลือกนะครับ หรือในที่นี้เนี่ย ผมขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างของแผนที่เราเรียกกันว่าแผนองค์รวมนะครับซึ่งเป็นศาสตร์ที่ท่านดร.ลิมเซลจิน CEO ของพวกเราเนี่ยศึกษามาโดยตรงและท่านจบด็อกเตอร์ด้านนี้โดยตรงนะครับ การดูแลสุขภาพทั้งสองด้านนี้ มีแนวทางนะครับที่แตกต่างกันนะครับมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันครับยกตัวอย่างเช่นแนวทางในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติหรือแบบองค์รวมนั้นเนี่ยจะเป็นการดูแลแบบองค์รวมครับคือดูแลทั้งด้านร่างกายทั้งด้านจิตใจนะครับในหลายๆด้านร่วมกันนะครับแต่แผนปัจจุบันนั้นจะดูแลแยกเป็นส่วนๆครับจะรักษาเป็นส่วนๆโดยเฉพาะไปนะครับ การมุ่งเน้นก็แตกต่างกันครับในสุขภาพองค์รวมนั้นเราจะมุ่งเน้นที่สุขภาพของผู้ป่วยเป็นสำคัญ ในขณะที่แผนปัจจุบันนั้นจะมุ่งเน้นที่ตัวโรคนะครับอาการที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อแก้ไขอาการนั้นเพื่อแก้ไขโรคนั้น แต่ ทางด้านแพทย์องค์รวมจะเน้นที่สุขภาพครับ ต้องการให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ วิธีการก็แตกต่างกันครับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจะเน้นที่การป้องกันส่วน แผนปัจจุบันจะเน้นที่การรักษาครับจะเน้นที่การรักษานะครับ โอเคครับทีนี้ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับหรือส่วนที่จะมาใช้ในการดูแลนั้นก็แตกต่างครับเพราะว่าในทางด้านธรรมชาตินั้นเราจะพูดถึงเรื่องของอาหาร นะครับอาหารที่เรากิน อยู่เป็นประจำและอาหารที่เราเสริมเข้าไปนะครับส่วนแผนปัจจุบันตัวที่ใช้ในการรักษาคือยานะครับ เป้าหมายเหมือนที่ผมบอกครับ ถ้าทางแพทย์ทางเลือกนะครับที่เป็นแพทย์องค์รวมเนี่ยเราจะเน้นที่สุขภาพแข็งแรงครับเราเน้นให้สุขภาพแข็งแรง ส่วนถ้าเป็นแผนปัจจุบันเราจะเน้นที่อาการหรือโรคของเขาครับและในวันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราจะพูดถึง Ganotherapy ซึ่งมีแนวคิดหลักสำคัญมาจาก ฝั่งของแพทย์องค์รวมนั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาดูที่ สไลด์ต่อไปนะครับ ทุกท่านครับ หลักการดูแลสุขภาพนะครับเพื่อให้ชีวิตของเรานะครับมีสุขภาพที่ดีนั้น นะครับ มีการนำเสนอออกมานะครับโดยดร.ลิมเซียวจินบอกว่าสิ่งที่สำคัญในการที่จะทำให้ดูแลสุขภาพของเราให้ได้ดีเราต้องมี4ข้อนี้ข้อที่1คือทัศนคติเชิงบวก หรือที่เราเรียกว่าคิดบวกนั่นเองนะครับ การคิดในแง่บวกอันนี้สำคัญมากทุกท่านครับทำไมมันจึงเป็นข้อแรก เพราะมันเป็นข้อที่สำคัญที่สุดครับ การที่เรามี mindset ในเชิงบวกเป็น positive thinking มันจะทำให้ สุขภาพของเราสามารถดีได้ โดยเราไม่ต้องทำข้ออื่นด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้สำคัญมากแต่ทุกท่านครับการที่จะมีทัศนคติเชิงบวกได้อย่างสมบูรณ์นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับมันจำเป็นจะต้องได้รับการฝึกฝนนะครับแต่ เราสามารถพยายามได้ครับพยายามที่จะมองทุกสิ่งหามุมบวกของมันนะครับตัดการคิดลบออกไปเหมือนที่เราคุยกันในเรื่องของคลื่นนะครับการที่เราทำตัวเองให้อยู่ในคลื่นบวกนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้เปรียบนะครับได้เปรียบ รวมทั้งสุขภาพดีด้วยอันนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็อยากจะ แนะนำทุกท่านนะครับ ไปถึงวันที่18นี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะนั่นคือแนวทางในการที่จะทำให้ท่านได้รู้จักวิธีในการฝึกเพื่อให้ตัวเองอยู่ในคลื่นบวกมีทัศนคติเชิงบวกนะครับโอเคครับเรามาดูข้อที่2กันนะครับวิธีการดำเนินชีวิตที่มีสุขภาพดีอันนี้ผมก็ อยากจะสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับท่านครับ เขาเรียกว่า healthy lifestyle เนี่ย healthy lifestyle นะครับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างความจริงมันมีหลายอย่างครับแต่ว่าที่สำคัญที่ผมอยากจะนำเสนอทุกท่านเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือ การพักผ่อน นะครับการพักผ่อนที่มีคุณภาพการนอนหลับที่ดีการนอนหลับที่ลึกนะครับ ทุกท่าน ผมเชื่อว่าหลายๆท่านทราบนะครับว่าการนอนหลับนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายจะสามารถฟื้นฟูได้มากที่สุดครับ ถ้าท่านจะสังเกตเวลาที่เราป่วยนะครับเรามักจะ ง่วงนะครับเรามักจะง่วงเราต้องการการนอนหลับมากๆนะครับและถ้าเราไม่ง่วงหมอก็จะพยายามทำให้เราง่วงด้วยการให้ยานอนหลับนะครับเพื่อให้เราได้มีโอกาสพักให้ร่างกายเราได้มีโอกาสพักครับให้มันเกิดการฟื้นฟูนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นการนอนหลับที่มีคุณภาพจึงสำคัญมากครับ ข้อที่3ครับอาหารนะครับอาหาร คือต้นเหตุสำคัญนะครับที่สุดในการที่จะทำให้ท่าน เป็นคนสุขภาพดีหรือเป็นคนสุขภาพไม่ดี นะครับเพราะอะไรครับเพราะอาหารคือสิ่งที่ท่านได้รับเข้าไปทุกวันนะครับท่านรับเข้าไปทุกวัน มันเป็นสิ่งที่ร่างกายของท่านจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับถ้าท่านกินอาหารอย่างมีสมดุล กินอาหาร ที่ได้รับสารอาหารอย่างพอเพียงกับที่ร่างกายต้องการ มันจะทำให้ร่างกายของท่านระบบต่างๆของท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและราบรื่น แต่ถ้าท่านทำตรงนี้ไม่ได้ ปัญหาสุขภาพจะเกิดขึ้นตามมาเมื่อถึงระยะเวลานะครับเมื่อถึงเขาเรียกว่ามันจะใช้เวลานะครับในการที่จะสั่งสมนะครับเขาเรียกว่า ความเสียหายของร่างกายที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอเนี่ยมันจะสั่งสมไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งมันก็จะแสดงอาการออกมาเพราะฉะนั้นทุกท่านครับการที่จะรักษาสุขภาพของท่านได้ดี ท่านต้องเลือกอาหารที่ดี ข้อที่4ครับ ทานอาหารเสริมอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เรารับประทานอาหารในชีวิตประจำวันนะครับแม้เราจะมีความสามารถในการเลือกสรรมากน้อยเพียงใดเชื่อผมครับ ท่านอาจจะสามารถทำให้มื้ออาหารของท่านครบ5หมู่ได้ทุกมื้อ แต่ยากมากครับที่ท่านจะทำให้อาหาร5หมู่ของท่านนั้นได้สมดุลที่ดีทุกๆมื้อ เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นจะต้องมีการรับประทานสิ่งที่เสริมเข้าไปหรือที่เราเรียกกันว่าอาหารเสริมนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญครับ โอเคนะครับ ทุกท่านครับ หลังจากที่เราดูแลสุขภาพนะครับเรามีกระบวนการดูแลสุขภาพที่ดี แต่ท่านสงสัยไหมครับว่าทำไมเรายังป่วยล่ะ ทำไมเราถึงยังป่วยอยู่ ทุกท่านครับ ดร.ลิมเซียวจินระบุได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ความเจ็บป่วยโรค อาการ ที่เกิดขึ้นความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายมนุษย์นั้น มีจากสาเหตุแค่2ประการนะครับประการที่สำคัญที่สุดคือสารพิษ นะครับและประการต่อมาคือความไม่สมดุล นะครับทุกท่านครับสารพิษคืออะไร สารพิษคือ ผมสรุปเอาแบบ ง่ายๆนะครับสารพิษคือสิ่งที่ร่างกายของท่านไม่ต้องการ แต่มันดันเข้าไปในร่างกายของท่าน และส่งผลลบต่อร่างกายของท่านนะครับนั่นคือคำจำกัดความของสารพิษ สารพิษอยู่ในรูปแบบใดบ้างนะครับ ข้อที่1ไวรัสครับ เชื้อโรคต่างๆนะครับ นี่คือสารพิษ ข้อที่2ครับ ท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ ยารักษาโรคนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสารพิษครับ อาหารที่ท่านกินเข้าไปนะครับปนเปื้อนอะไรบ้างนะครับ อาหารที่เขาเรียกว่ามันปนเปื้อนนะครับที่เราได้รับเข้าไปในทุกๆวันอาหารที่ผ่านกระบวนการต่างๆมากมายเติมสีแต่งกลิ่นนะครับเติมสารกันบูดนู่นนั่นนี่ การใช้สารเคมีต่างๆเพื่อรักษาสภาพอาหารมาให้ถึงมือท่าน โดยที่ขาดการควบคุมดูแลที่ดีที่เราจะได้เจอข่าวบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นฟอร์มาลีนนะครับการใช้สารต่างๆอย่างเช่นขันทศกรนะครับบอแรกนะครับต่างๆนานาพวกนี้นี่คือสารพิษนะครับ และที่ท่านอาจจะไม่เชื่อเลยนะครับ การรับสารพิษอีกทางหนึ่งของท่านคือรับทางผิวหนังครับ รับทางผิวหนังจากอะไรมลภาวะต่างๆแม้แต่น้ำประปาที่ท่านอาบนะครับคลอรีนที่ใช้ทำความสะอาดน้ำประปานั่นแหละถ้าท่านรับเข้าไปมากๆนะครับ มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายของท่านโดยที่ท่านแทบจะไม่รู้ตัวทุกท่านครับการที่ท่านดื่มน้ำเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าท่านคงได้รับน้ำเข้าไปในร่างกายต่อให้ท่านดื่มมากแค่ไหนก็คงไม่ถึงขั้น 5-6 ลิตรต่อวันถูกต้องไหมครับอย่างดีก็อาจจะประมาณ2ลิตรหรือ3ลิตรแต่ทุกท่านทราบไหมครับเวลาท่านอาบน้ำนะครับท่านอาจจะได้รับน้ำมากถึง30ลิตรต่อครั้งซึ่งกระทบผิวหนังของท่านและมันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของท่านครับนั่นคือหนทางหนึ่งที่สารพิษเข้าสู่ร่างกายท่านครับ